ฤดูเดือนเหมือนวงนลาดน้อง สัมผัสพองชวนจิตพิสมัย รื่นรื่นกลิ่นลำดวนรันจวนใจ เหมือนเข้าใกล้กลิ่นนางเมื่อกลางวัน
ซึ้งเอ่ยซึ้งคำรักศิลป์อักษร ต้องมนต์กลอนพระอภัยเคลิ้มใจฝัน ดื่มด่ำถ้อยสร้อยคำที่จำนง หวานรำพันเรื่องชื่อกระบือนาม เสน่ห์เอ่ยเสน่หาภาษาศิลป์ ไม่เคยสิ้นมนต์การยังหวานหวาม หอมกระทุ่มกลิ่นราตรี วลีงาม เน้นนิยามความฝันอัญชวนชม วังเวงเอ่ยบทกลอน เมื่อค่อนดึก เสนาะนึก เพลงปี่ คลี่คลุมห่ม บรรเลงแว่ว แผ่วหวาน ซ่านอารมณ์ เกินจะข่มกายตื่น ฝืนนิทรา โอ้ละเฮ โอ้ละหึก ดึกมากแล้ว เพลงปี่แว่ว โหยหวน คร่ำครวญหา สิ้นแสงดาวพราวพราย จากสายตา ดาวจะมา อีกไหมหนอ เฝ้ารอดู หนาวเอ่ยหนาว น้ำค้างพรมพรั่งพื้น สะดุ้งตื่นจากฝัน อันงามหรู ฝันได้ดาวพราวฟ้า มาชื่นชู ฝันว่าครู จะฟื้นคืนชีวิต นี่ก็จากสำนวนกลอนชื่อฝันถึงครูกลอนสุนทรภู่นะคะ คุณวิทันศรีมี
กุฏิสุนทรภู่หรือพิพิธภัณฑ์สุนทรภู่ตั้งอยู่ที่วัดเทพธิดารามวรวิหาร ถนนมหาชัย กรุงเทพมหานคร กุฏิหลังนี้เป็นอาคารเก่าสมัยรัชกาลที่ 3 ที่สุนทรภู่เคยจำพรรษาอยู่เมื่อประมาณ 172 ปีก่อน ซึ่งอาคารบางส่วนได้รับการบูรณะซ่อมแซมให้คงสภาพเดิมให้ได้มากที่สุด คือรูปแบบของอาคารที่มีลักษณะศิลปะไทยผสมจีน ซึ่งความงดงามของสถาปัตยกรรมของที่นี่ยังได้รับรางวัลดีเด่นด้านอนุรักษ์สถาปัตยกรรมไทย ปีพุทธศักราช 2537 จากสมาคมสถาปนิกสยามด้วย ภายในกุฏิที่กลายเป็นพิพิธภัณฑ์มีการจัดแสดงสิ่งของร่วมสมัยสุนทรภู่เมื่อ 172 ปีก่อน เช่นรูปปั้นสุนทรภู่ บาทพระ จาน ชาม เซียนหมาก ตู้พระไตรปิฎก และที่สำคัญคือกระดาษผูกที่มีลายมือของสุนทรภู่ซึ่งไม่อนุญาตให้เปิดชม เนื่องจากจะทำให้เกิดความเสียหาย นอกจากนั้นยังมีการจำลองที่นั่งพักของสุนทรภู่ใช้เป็นที่ฉันอาหารและเขียนหนังสือ นิราศรำพันพิลาปเป็นงานเขียนชิ้นสุดท้ายที่ภิกษุภู่แต่งไว้ขณะจำพรรษาที่วัดเทพธิดารามก่อนลาสิกขาบท เนื่องจากฝันร้ายว่าชะตาขาดจึงบันทึกความฝันพร้อมรำพันความอาภัพของตัวเองไว้กลายเป็นนิราศเรื่องนี้
ครับลำพันพิราบเนี่ยจะกล่าวถึงวัดเทพธิดารามโดยสภาพแวดล้อมนะครับกล่าวถึงอาคารหลักๆแล้วก็สภาพกุฏิที่ท่านอยู่ นะครับว่า สภาพเป็นอย่างไรนะ ก็ค่อนข้างจะลำบาก กล่าวถึงเรื่องต้นชาหน้ากุฏิ นะซึ่งท่านก็ไม่มีสตางค์จะซื้อใบชาจีนมาฉันนะครับ ก็อาศัยปลูกต้นชาไว้หน้ากุฏิแล้วก็ เด็ดใบมาชงน้ำฉัน มันก็เป็นเรื่อง ในยุคสมัยของเราเนี่ยก็จะดูว่ามันลำบาก นะครับแต่ในสมัยของท่านท่านก็ทำอย่างนี้
ในสมัยที่สุนทรภู่บวชเป็นภิกษุนาน 18 ปี ภิกษุภู่ย้ายวัดจำพรรษาหลายแห่ง เช่นวัดโพ วัดแจ้ง วัดมหาธาตุ และวัดเลียบ หลังสุนทรภู่ย้ายออกจากกุฏิมีการพบงานเขียนชิ้นสำคัญที่ภิกษุภู่เก็บไว้บนเพดานไม้ของกุฏิ
ซึ่งก็เป็น หมู่กุฏิก่ออิฐถือปูนเหมือนกับที่พระอุโบสถนะครับแต่ที่อ่านจากประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับหลังคาเนี่ยไม่ใช่หลังคากระเบื้อง หลังคาเคยมุงจาก นะครับแล้วก็ เสียหายไปเพราะปลวก นะครับก็มาทำการบูรณะใหม่ นะครับคงบูรณะกันมา หลายครั้งแล้ว
พระมหาเกียรติศักดิ์กิติศักโกยังบอกอีกว่าสุนทรภู่เป็นผู้ที่ใช้ภาษาไทยได้อย่างงดงาม จึงอยากให้คนไทยช่วยกันอนุรักษ์และสืบสานเจตนารมณ์ของสุนทรภู่โดยการใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง และสำหรับผู้ที่สนใจเข้าเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์สุนทรภู่ก็สามารถเข้าชมได้ทุกวัน แต่ขอให้ติดต่อสอบถามล่วงหน้า สุบงกชสุขแก้ว Voice TV รายงาน